คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเพิ่งจะได้พบพูดคุยกับบรรดาผู้สื่อข่าวต่างชาติประจำประเทศไทยนะคะเป็นธรรมเนียมที่เกิดขึ้นทุกๆปีค่ะกับที่ผู้นำของไทยจะพบหารือพูดคุยตอบคำถามสดๆในทุกๆคำถามจากบรรดาผู้สื่อข่าวต่างประเทศทั่วโลกที่มาประจำอยู่ที่ประเทศไทยนะคะซึ่งก็จะสะท้อนความสนใจของผู้สื่อข่าวต่อประเทศไทยด้วยและจะได้สอบถามสดๆกับตัวผู้นำไทยค่ะเมื่อสักครู่คุณจิรชาตาเอี่ยมรัศมีผู้สื่อข่าวของไทย PBS ได้ไปร่วมรับฟังในครั้งนี้ด้วยนะคะและมีประเด็นที่จะติดตามมารายงานกับคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ดิฉันจะสอบถามจากคุณจิรชาตาค่ะคุณจิรชาตาคะ
ค่ะคุณณัฐาคะจบไปเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะสำหรับการตอบคำถามสดๆของนายกรัฐมนตรีกับผู้สื่อข่าวต่างชาตินะคะซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงผลงานในช่วง1 ปีกว่าๆที่ได้ดำเนินการมานะคะแล้วก็ได้หยิบยกยุทธศาสตร์ประเทศขึ้นมาพูดถึงในการบรรยายให้กับ บรรดาผู้สื่อข่าวต่างชาติฟังด้วยว่าในอนาคตต่อจากนี้แนวทางการดำเนินนโยบายการดำเนินกลยุทธ์ของประเทศนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะก็พูดในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนในเรื่องของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นนะคะเมื่อมาถึงช่วงของการตอบคำถามของผู้สื่อข่าวค่ะคุณณัฐฐาคะ
ค่ะ
ก็มีผู้สื่อข่าวให้ความสนใจสอบถามเป็นจำนวนมากนะคะประเด็นหลักๆที่ได้รับความสนใจกันเป็นพิเศษแน่นอนหนีไม่พ้นในเรื่องของปัญหาความรุนแรงในภาคใต้รวมทั้งความพยายามในการเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพในภาคใต้นะคะก็มีผู้สื่อข่าวคนหนึ่งค่ะที่สอบถามว่าการเจรจาที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ของชายแดนภาคใต้นั้นจะลงลึกไปถึงเรื่องการให้อำนาจในการบริหารตัวเองหรือว่าเป็นเขตปกครองพิเศษหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่าออโตโนมีเลยหรือไม่นะคะซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนของการเริ่มต้นในการที่จะพูดคุยสันติภาพให้เกิดการเจรจาต่อไปยังไม่ได้เริ่มที่จะมีการเจรจาต่อรองกันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าโดยหลักการก็คือต้องการที่จะเห็นสันติภาพต้องการที่จะเห็นพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ยืนยันชัดเจนบอกว่าเราจะไม่แยกประเทศเพราะว่าเราเป็นประเทศไทยด้วยกันนะคะแล้วก็การเจรจาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 นี้จะเป็นการเริ่มต้นพูดคุยแล้วก็เป็นการเริ่มต้นสำหรับกลุ่มแรกเท่านั้นเองยังมีอีกหลายฝ่ายอีกหลายกลุ่มที่จะต้องไปพูดคุยด้วยค่ะก็มีการหยิบยกมาจากผู้สื่อข่าวอีกคนนึงนะคะกล่าวถึงในเรื่องของการเจรจา ที่ให้มาเลเซียมาเป็นตัวกลางแล้วก็ได้หยิบยกในเรื่องที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวในตอนท้ายที่บอกว่ายอมรับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั้นเข้ามามีบทบาทในการประสานให้เกิดการพูดคุยกับทางมาเลเซียจนมาเลเซียเป็นผู้ที่ประสานให้เกิดการพูดคุยกันขึ้นนะคะก็มีการสอบถามบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมหรือไม่กับการที่นายกรัฐมนตรีทำงานมาตลอด 18 เดือนโดยมีชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ภายใต้เงาของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณทำงานมาได้ 18 เดือนแล้วพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆมากมายเพื่อให้เกิดเป็นผลงานของตัวเองแล้วเมื่อมีความก้าวหน้าสำคัญในเรื่องของภาคใต้ขึ้นมาเหตุใดจึงหยิบยกชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรขึ้นมาพูดณขณะนี้นายกรัฐมนตรีตอบน่าสนใจค่ะคุณณัฐาคะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นคนที่พูดชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณขึ้นมาหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่ขอบคุณหากแต่คนที่หยิบยกชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นมานั้นก็คือนายนาจิบราซักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียซึ่งตัวนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับนะคะว่าการที่จะมีคนเข้ามาร่วมกันช่วยกันให้มากขึ้นนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะขณะเดียวกันก็ตอบในเรื่องของการทำงานมาตลอด 18 เดือนเนี่ยก็ยอมรับว่าทำงานใต้เงาของชื่อนายกรัฐมนตรีที่เป็นน้องสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนะคะแต่ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า 18 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นี่แหละก็เป็นคนที่ดูแลประเทศนะคะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโต แล้วก็ได้กลับมาตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศอีกครั้งล้วนแต่เป็นผลงานของเธอทั้งสิ้นค่ะคุณณัฐาคะ
ค่ะคุณจิรชาตาคะปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้พบกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำประเทศไทยนะคะดูลูกล่อลูกชนประเมินแล้วบรรดาผู้สื่อข่าวต่างชาติพอใจกับคำตอบของนายกรัฐมนตรีหรือว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีเองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดูแล้วมีความเชื่อมั่นในการที่จะตอบคำถามมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าในเรื่องของความพอใจในคำถามที่มีนั้นอันนี้ไม่สามารถที่จะประเมินได้ด้วยตัวเองจริงๆอ่ะคุณณัฐาเนื่องจากว่าในลักษณะของการถามตอบคำถามเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเปิดฟลอร์กว้างให้กับผู้สื่อข่าวหลายๆคนที่มีคำถามได้ขึ้นมามีโอกาสได้สอบถามกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงดังนั้นแล้วอาจจะไม่สามารถซักไซ้ให้ได้ในประเด็นที่ตัวเองต้องการได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าได้มีโอกาสได้ตอบคำถามเพื่อที่จะได้เห็นวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีดูแล้วปีนี้ลูกล่อลูกชนดีขึ้นนะคะแล้วก็มีการหยิกแก้มหยอกกันในหลายๆคำถามด้วยอย่างเช่นที่ตอบไปเมื่อสักครู่นะคะบอกว่าก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้กลับมาตอบด้วยตัวเอง ในครั้งนี้อีกครั้งแล้วก็ตอนต้นเลยค่ะคุณณัฐานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ด้วยคราวที่แล้วเนี่ยได้ออกตัวไว้แล้วว่าขอให้ช่วยใจดีด้วยเพราะว่าเพิ่งจะขึ้นมาทำงานเองนะคะคราวนี้เห็นว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวต่างประเทศค่อนข้างที่จะใจดีกับเธอนะคะก็เลยกลับมาตอบคำถามครั้งนี้ครั้งหนึ่งค่ะคุณณัฐฐาคะ
ค่ะมีประโยคไหนที่เรียกเสียงฮาได้บ้างไหมคะคุณจิรชาตาคะ
ก็มีคำถามหนึ่งที่เรียกได้ว่าหัวเราะกันทั้งห้องเลยนะคะเพราะว่ามีคุณครูคนหนึ่งค่ะคุณณัฐฐาเป็นคุณครูโรงเรียนนานาชาติของ โรงเรียนบริติชโคลัมเบียที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะก็หยิบยกคำถามคำถามหนึ่งไปถามกับนายกรัฐมนตรีก็คิดว่าคงเป็นคำถามที่ หลายๆคนคาดไม่ถึงเพราะว่าคุณครูท่านนี้นะคะบอกว่าถามในฐานะของคุณครูของเด็กๆชั้นประถมที่ตัวเธอสอนอยู่นะคะว่านายกรัฐมนตรีมีเฟอร์บี้หรือไม่แล้วถ้ามีเนี่ยสีอะไรก็เรียกเสียงหัวเราะกันได้ทั้งห้องเลยนะคะแล้วซึ่งนายกรัฐมนตรีก็หัวเราะไปด้วยแล้วก็ตอบว่าจริงๆก็อยากจะมีเวลาได้เล่นเฟอร์บี้กับเขาเหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะไปเล่นหรอกแต่ว่าน้องไปนะคะลูกชายมีกับเขาเหมือนกันกับคุณณัฐฐาแล้วก็เป็นสีฟ้าค่ะ
ค่ะ ตกลงก็ได้รับคำตอบนะคะสำหรับคุณครูโรงเรียนประถมคนนั้น
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณจิรชาตาคะ
ค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะคะกับ ลูกล่อลูกชนของนายกรัฐมนตรีในการตอบคำถามจากผู้สื่อข่าวต่างชาตินะคะแน่นอนว่ามีทุกคำถามและไม่ได้เตรียมกันล่วงหน้าต้องตอบกันสดๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องปัญหาสังคมหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับ Asean ค่ะ